ภาพที่เราเตรียมไว้
สวัสดีครับผมพรานเมฆครับ นี่ก็มาเอาวัวอยู่เหมือนเดิมครับเลี้ยงวัว เราก็เอาไปปล่อยทุ่งนะครับ แต่เดี๋ยวก็หาอาหารกิน ข้างหลังก็ รถซื้อแกงครับจอดอยู่ข้างหลัง ขนคนไปได้เลยนะครับรถซื้อแกงข้างหลังนี้ สุดยอดมาก
ก็หลังจากเถียงว่าออกไปแล้วเนี่ยเราจะมา ผัดเป็ดอีแหลงหนีหนาวมาจากไซบีเรียครับ อีแหลงบินหนีหนาวมาจากประเทศไซบีเรียมาเจอ นายพรานเฮาเลี้ยงงัวยิ่งเอาครับ วัตถุดิบก็มีข่าแก่ทั้งที่ต้องใส่ข่าอ่อนถั่วฝักยาวบ่มีลูกเขือแต่ถั่วฝักยาว นี่เป็นเนื้ออีแหลงสับเรียบร้อย ทำด้วยพริกแกงคั่วกลิ้งปักษ์ใต้ครับ ทำด้วยกะทิเกาะเมียครับ โหระพา มีซ้ำนี่แหละครับจะรังสรรค์เมนูโดยการ ผัดเผ็ดคั่วกลิ้งครับเดี๋ยวรอซิมแล่ ใจย่าป้าจมเข้ากายจะแนวไปแกงปักใต้นะครับ ร้อย ไม่มีการเสียเวลาลงมือเลยครับผม ที่เห็นคราบขาวๆอยู่นั่นคือคราบพริกเกลือนะมันคราบแห่งความอร่อยนะครับ น้ำร้อนนิดหน่อย อ่ะแก๊สเฮ้ยติดวะ เหี้ย ใส่พริกลงไปเลยครับ เดือดว่าเดือดไปเดือดทั้งหนา เคี่ยวไป ตามด้วยพริกแกง โยนลงแรงมันจะได้ร่อย ถ้าไม่โยนไม่ร่อย เนื้ออีแรงติดมัน ป่วยแห้งอิด ใส่ถั่วนะครับ ใช้เวลาแป๊บครับ ใส่ถั่วได้เลยครับ จริงๆใส่พริกหยวกมะเขือก็ได้ เนื้ออีแรงจะเหนียวนิดหน่อยใช้เวลาคั่ว3 วัน ใช้เวลา 3 วัน ด้วยข่าลงไปครับ หัวข่า พริกสักหน่อย ได้การ เดี๋ยวเร่งแก๊สแป๊บครับ แก๊ส ไฟแก๊ส ไว้ ไฟบ่แรงนะ ฝนตกใส่เมื่อวาน ได้ที่แล้วเติมผงนัวจากสวรรค์ ไม่มีกะปิต้องเติมผงนัว น้ำปลาสามหยด หนึ่ง สอง สาม โหระพานิดหน่อย โยนลงไป ร้อย พร้อมเสิร์ฟ ภาพที่เราเตรียมไว้ เติมแซ่บไปบ่แซ่บไปหาหมอครับ กินนำกันครับ สำหรับสูตรคนเลี้ยงงัวไทยศรีสะเกษนะครับ ผัดอีแร้งหนีหนาวจากไซบีเรีย สูตรผัวป๋า ใครบ่แซ่บไปหาหมอคือเก่าครับ